วันเสาร์ที่ 11 มีนาคม ปีพุทธศักราช 2566 เวลา 9 นาฬิกาตรง มีงานบุญใหญ่ที่ใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์แห่งการตรัสรู้ ณ เมืองพุทธคยา คือการถวายเสาค้ำต้นพระศรีมหาโพธิ์หล่อด้วยบรอนซ์หรือสำริดผสมทองคำ ซึ่งหล่อขึ้นที่ประเทศเนปาล โดยช่างฝีมือชาวพุทธโบราณในเมืองปาตัน เนื่องจากมีบางกิ่งของต้นพระศรีมหาโพธิ์ที่แตกยอดออกกิ่งก้านสาขาเพิ่มเติม จึงทำให้มีน้ำหนักมากยิ่งขึ้น และโน้มลงมาใกล้กับทางที่ผู้คนเดินผ่านไปมา ทางวัดพระศรีมหาโพธิ์จึงได้อนุมัติให้ชาวไทยเป็นผู้สร้างเสาค้ำโพธิ์ทอง เพื่อถวายเป็นพุทธบูชาไว้ณสถานที่ตรัสรู้ ในวันนี้พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระธรรมโพธิวงศ์หัวหน้าพระธรรมทูตสายประเทศอินเดียเนปาล เจ้าอาวาสวัดไทยพุทธคยา จึงเป็นตัวแทนคณะศรัทธาชาวไทย ได้ประกอบพิธีถวายเสาทองค้ำต้นพระศรีมหาโพธิ์ให้กับวัดพระมหาโพธิ์เพื่อเป็นพุทธบูชาร่วมกับท่านเจ้าคุณพระศรีโพธิวิเทศ เจ้าอาวาสวัดไทยลุมพินี ประเทศเนปาล และท่านเจ้าคุณพระวิเทศวชิรญาณ รักษาการเจ้าอาวาสวัดไทยกุสินาราเฉลิมราช โดยมีพระสงฆ์นานาชาติเข้าร่วมเจริญพระพุทธมนต์ และมีพุทธบริษัทจากประเทศต่างๆ เข้าร่วมพิธีเป็นอันมาก ท่ามกลางความปิติใจของทุกฝ่ายที่เข้าร่วมงาน โดยพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระธรรมโพธิวงศ์ได้นำคณะสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์และอธิษฐานจิตถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระราชินี และสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา ตลอดจนพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์ ซึ่งพิธีในวันนี้เกิดขึ้นจากการประสานงานของแม่ชีอนิต้า กุลวณิชและคณะทำงานตลอดจนผู้สนับสนุนจากประเทศบรูไน มาเลเซีย สิงคโปร์ ฮ่องกง และประเทศไทย ซึ่งเสาทองคำค้ำต้นโพต้นนี้จะอยู่สืบไปจนกว่าจะหมดอายุขัยการใช้งาน นับสิบ นับร้อยปี และเรียกได้ว่าบุญนี้เป็นสิ่งที่หาโอกาสทำได้ยาก เป็นสิ่งที่นานๆครั้งจะมีโอกาสได้กระทำ อีกทั้งยังถือเป็นบุญต้นแบบของบุญเสาค้ำโพในประเทศไทยที่นิยมกันอย่างแพร่หลายอีกด้วย และมีความเชื่อว่าถ้าใครได้ร่วมบุญเสาค้ำโพ จะมีอานิสงส์พิเศษช่วยค้ำจุนเกื้อหนุนชีวิตให้เจริญรุ่งเรืองทั้งทางโลกและทางธรรม ตราบกระทั่งเข้าสู่พระนิพพาน โดยเฉพาะเสาต้นนี้ได้ค้ำต้นพระศรีมหาโพธิ์แห่งการตรัสรู้ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าด้วย